ลูกแม่เทวิกาบอกว่าแปรงสีฟันติดอยู่ในปากลูกนี่นามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะขอลองหน่อยแม่จะดึงออกโอ้มันไม่ยอมออกอะขอลองอีกทีเฮ้ยเร็ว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 โอ้โถ โอ้ยจะดึงมันออกมาได้ยังไงล่ะลูก น้ำสบู่เหรอ
ใช่ นี่เป็นทางเลือกเดียว อ่ะ กลั้วปากซะ
ใช่เอาเลย พอนายพูดได้ก็จะแก้สถานการณ์นี้ได้ ที่ฉันพูดหมายถึง นายจะได้อธิบายสถานการณ์นี้ได้
อ่ะถือไว้ ถือไว้
คุณเชขาวัต เห็นไหมว่าพวกเขารักกัน แม้ว่าพวกเขาจะสร้างปัญหาให้กันแต่ก็คอยดูแลกันและกันดูสิคะ
อืม อืม
อะไรแล้วคุณพูดได้แล้วนี่
ใส่ไว้ในนี้ คุณนายนา ห้ามแตะต้องภรรยาของผมนะ คุณคือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ และคุณมาที่นี่เพื่อจับตาดูเรา แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องภรรยาของผม ผัวเมียกันต้องมีทะเลาะกันบ้าง ชีวิตคู่ถึงจะสนุก เธอโกรธ ผมก็ง้อเธอ พอผมโกรธเธอก็ง้อผม มันคือสิ่งสำคัญของชีวิตคู่ที่ดี ที่สำคัญที่สุด คือเรารักกันและกันจนสุดหัวใจ นั่นแหละสิ่งที่สำคัญที่สุดส่วนเรื่องที่คุณโมโหเทวิกาคุณต้องคุยกับเธอดีๆไม่เห็นต้องตบเธอเลย
<laughs> พูดได้ซึ้งกินใจมาก เหมือนละครเลย เจ้าดาราหน้าใหม่ <laughs>
คุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงเรียกเขาว่าดาราหน้าใหม่ล่ะ
ขออนุญาตใช้เวลานี้ขอบคุณเพราะเป็นเจ้าที่สร้างโลกนี้มาและสร้างภรรยาคนสวยมาเป็นคู่ของผม ส่วนเรื่องของเขา เขาก็สำคัญกับเทวิกามาก เทวิกาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าขาดเขา ไม่เคยมีสักวันเลย ที่เทวิกาไม่พูดถึงเขา
แต่เขาเป็นใคร
คุณนายนา คุณนี่ช่างถามจังเลยคุณถามว่าเขาเป็นใครทำไมเทวิกาถึงกอดเขากาวไปอยู่ในปากผมได้ยังไงและทำไมเทวิกาถึงเสียมารยาทกับคุณ
และอยากรู้ว่าทำไมชายคนนี้ถึงบอกว่าการแต่งงานนี้เป็นการบังคับด้วยล่ะ
คำตอบของคำถามทั้งหมดนั้นมีหนึ่งเดียว นั่นคือเขา
หา
ใช่ หนึ่งเดียวที่เป็นคำตอบคนนี้ คือพี่ชาย ของภรรยาผม ใช่ไหมพี่ชาย
<laughs> พี่ชาย
แต่เทวิกาเป็นลูกสาวคนเดียวของอธิราชราชวัตร
เธอ ถือว่าเขาเป็นพี่ชาย ผมจะอธิบายให้ฟังเทวิกาโกรธที่พี่ชายเธอไม่มาร่วมงานแต่งงานของเธอพอผมปลอบเธอเธอก็บีบกาวใส่แปรงผมแต่พี่ชายเธอโกรธหาว่าเราไม่รอเขาผมบอกว่าเราอยากแต่งงานตามฤกษ์เขาบอกว่าเขาควรจะสำคัญกว่าฤกษ์เขาเลยบ่นว่ามันเป็นการบังคับแต่งงานและเขาไม่ยอมรับมันอย่างที่คุณได้ยินนั่นแหละคุณอยากรู้มากว่าทำไมเทวิกาถึงกอดเขาผมอยากจะบอกว่าเขาเป็นพี่เทวิกาเขามีสิทธิ์กอดเธอคุณเข้าใจสถานการณ์ผิดไปหมดแล้วส่วนเทวิกาก็เสียมารยาทคุณต้องเข้าใจว่าเวลาคนเราโกรธจะไร้มารยาทแบบนี้และเทวิกาเอาความโกรธเธอมาลงที่คุณ
ว้าว ว้าวสุดยอดเลยลูกแม่ เป็นการแสดงที่น่าทึ่งมาก อธิบายได้ดีมาก อธิบายได้ดีสุดๆ
เทวิกา หายโกรธพี่ของคุณหรือยังอเล็ก เลิกโกรธเราได้แล้วนะ ลืมมันไปซะนะ โอ้ เทวิกางอนอีกแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับผมว่าอเล็กต้องง้อเธอได้แน่
ใช่
คุณนายนา ผมขอถามหน่อยได้ไหม ทำไมสาวสวยอย่างคุณถึงโมโหกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนั้นน่ะ